ครับก็สวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆ ช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องของเราทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขจับคู่สี่ชุดนะครับสี่ชุดบนล่างนะครับนำให้ท่านสมาชิกได้เอาไป เป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบก็จัดนะครับ สูตรของเราก็เดินเข้ามาก็หลายงวดนะครับ ก็สิบกว่างวดก็มีหลุดอยู่บ้างนะครับก็ตามธรรมดานะครับ เราก็คำนวณไปตามสูตรตัวเลขที่ออกมานะครับ ถ้า หลุดบ้างก็เป็นของธรรมดานะครับ แล้วก็ มาดูกันเลยนะครับสถิติของเรานะครับ ก็ผมก็ เลขที่ออกมานะครับห้าแปดสามล่างสี่สองนะครับ เราใช้สองนะครับ สองบวกสองคงที่นะครับ เราจะใช้หลักหน่วยล่างนะครับบวกสองคงที่ทุกครั้งนะครับห้าบวกสองนะครับก็ เราก็ได้สี่นะครับสี่แล้วก็สามลดแต้มลงมานะครับสี่นะครับเราบวกสามนะครับเราก็ได้เจ็ดแล้วหกนะครับจากเจ็ดมาเป็นแปดนะครับก็ตัวเลขที่ออกมานะครับ สาม สาม สองนะครับล่าง แปด สามนะครับแล้วก็ที่แปด สามนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับหลักหน่วยล่างคือสามนะครับบวกสองนะครับของคงที่เราก็ได้มาที่ห้ากับสี่นะครับลดแต้มลงมานะครับ ห้านะครับบวกสามคงที่เราก็ได้มาที่แปด เจ็ดและเก้านะครับจากแปดมาเป็นเก้านะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับเจ็ดศูนย์สามล่างเจ็ดห้านะครับแล้วก็ที่เจ็ดห้านะครับ อ่าอันนี้ก็เข้ามาที่หกเก้านะครับเข้าหกเก้านะครับอันนี้ก็เข้ามาที่หนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้าอันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ มางวดนี้นะครับงวดนี้เรา ผิดนะครับไม่เข้านะครับหลุดไปอีกหนึ่งงวดนะครับเพราะว่าตัวเลขมันอยู่ล่างเดียวกันนะครับก็ถือว่าผิดไปหนึ่งงวด นะครับ ต่อมานะครับเข้ามาที่นะครับเข้ามาที่ศูนย์ห้านะครับแปดศูนย์ห้าล่างศูนย์แปดนะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับตัวเลขที่หลุดก็คือหลุดนะครับก็ธรรมดานะครับก็ว่าไปตามสูตรนะครับ ครับแปดศูนย์ห้านะครับล่างแปดห้าศูนย์แปดนะครับแปดศูนย์ห้าล่างศูนย์แปดนะครับเราใช้หลักหน่วยล่างนะครับคือเลขแปดนะครับบวกสองคงที่เราก็ได้มาที่เลขศูนย์ลดแต้มคือเก้านะครับ ศูนย์บวกสามนะครับเราก็ได้มาที่สามแล้วก็สอง หนึ่งนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับก็ ศูนย์ เก้า สามล่างหนึ่ง สี่นะครับเราเข้าที่เก้า สามนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเลขสี่หน่วยล่างนะครับสี่บวกสองเราก็ได้หกกับห้านะครับ ก็ หกบวกสามคงที่เราก็ได้มาที่เก้าและแปดนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับหนึ่งเก้าหกล่างห้าแปดนะครับแล้วเข้าที่ห้าแปดแล้วก็ เก้าหกนะครับ และต่อมานะครับงวดที่ก่อนโน้นมานะครับ เราก็ใช้แปดนะครับบวกสองเราก็ได้ศูนย์และเก้านะครับศูนย์บวกสามเราก็ได้สามและสองนะครับหนึ่งลดแต้มลงมานะครับ เราก็เลขที่ออกมานะครับห้าหนึ่งเก้าล่างสี่เจ็ดนะครับเราเข้าที่ หนึ่งเก้านะครับ มาดูงวดนี้นะครับที่ผ่านมานะครับเราก็ใช้หลักหน่วยนะครับหน่วยแล้วก็บวกสองแล้วก็ได้เก้าและแปดนะครับ เราบวกสามนะครับเราก็ได้มาที่เลขสองและหนึ่งศูนย์นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับสี่หนึ่งหนึ่งล่างเก้าสองนะครับ มาดูงวดนี้นะครับเราใช้หลักหน่วยนะครับหน่วยล่างนะครับคือเลขสองนะครับบวกสองคงที่เราก็ได้มาที่สี่และสามนะครับ ด้านนี้มาที่เลขเจ็ดและหกนะครับ แล้วก็ลดแต้มมาคือเป็นห้านะครับตัวเน้นๆคือ นะครับเจ็ดและหกนะครับ ครับผมก็ ไม่ได้จับชุดเอาไว้นะครับก็ ก็คงจะจับไม่ยากนะครับตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับ จับชุดเอาไว้นะครับก็มีนะครับก็มีสี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดสี่หกนะครับ ก็ สี่เจ็ดนะครับ แล้วก็สี่ หกนะครับ แล้วก็ สามเจ็ด นะครับแล้วก็สามหก นะครับ สี่ชุด สำหรับเลขห้านะครับเลขห้าก็ เราก็กันเอาไว้สักหน่อยนะครับกันเอาไว้นะครับเลขห้านะครับ กันเอาไว้ก็คือห้าสี่นะครับ มาที่ห้าสี่แล้วก็ ห้าสามนะครับกันเอาไว้นะครับ สิบหกนะครับกพนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับก็ได้ดังนี้นะครับก็มีสี่เจ็ดนะครับแล้วก็สี่หก สามเจ็ด สามหกนะครับตัวเน้นๆก็สี่ชุดนะครับ สำหรับเอ่อห้าสี่แล้วก็ห้าสามก็กันกันเอาไว้นะครับเราเน้นที่ สี่ชุดบนนะครับสี่ชุดอ่าสี่ชุดด้านบนนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ สูตรนี้ก็ยังไม่พลาดนะครับก็เดินมาตลอดนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเพื่อชอบเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตอนเน้นนะครับเน้นเราก็เน้นที่เลขเจ็ดนะครับเจ็ดและหกนะครับ ก็ นะ ก็มีอยู่สี่เจ็ด สี่หกแล้วก็สามเจ็ด สามหกนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ